ที่บริเวณสำนักงานเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครพร้อมเจ้าหน้าที่ ได้เข้าร่วมในงานโยนกล้าพันธุ์ข้าวกขสี่หนึ่ง ภายใต้โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังราชทัณฑ์ โดยมีนายธนสิทธิ์ เมธพันธ์เมือง ผู้อำนวยการเขตลาดกระบังเป็นประธานเปิดงาน มีนายปราโมทเจริญศิลป์ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต หัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม ประธานศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีประจำแขวง ผู้นำชุมชน เกษตรกร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตลาดกระบังเข้าร่วมงานในครั้งนี้ โดยที่นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร กล่าวว่าโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังราชทัณฑ์เป็นการจัดการพื้นที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า และเป็นต้นแบบเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร สำหรับประชาชนที่มาใช้บริการสำนักงานเขตลาดกระบัง รวมไปถึงประชาชนทั่วไป ได้มาศึกษาเรียนรู้ พร้อมนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าต่อไป
ครับวันนี้ที่สำนักงานเขตลาดกระบังนะครับ เรามีการปรับปรุงพื้นที่ แล้วก็พื้นที่ตรงที่มีการปรับปรุงเนี่ยเดิมเป็นจุดของการทิ้งสิ่งของเราก็มาปรับใหม่ เพื่อจะเป็นโครงการโคกหนองนานะของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นพระราชดำริในเรื่องของการสานต่อปราชญ์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ซึ่งการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้แปลงวันนี้เรามีการโยนนาข้าวสาธิตนะครับ พันกขสี่สิบเอ็ดมาร่วมกันเป็นปลูกข้าวนะฮะร่วมกับผู้บริหารเขตแล้วก็ ปศุสัตว์ เขตลาดกระบังนะฮะอีกหลายท่านนะฮะประธานชุมชนก็มาช่วยกันเพื่อที่จะปลูกเป็นแปลงนาสาธิตนะครับแล้วก็จะเป็นแหล่งการเรียนรู้นะฮะมี ทั้งหมดตรงนี้ประมาณไร่ครึ่งจะมีทั้งแปลงนามีแปลงผัก มีเล้าไก่มีโรงเห็ดนะฮะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวกับ เกษตรกรของคนไทยเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับเยาวชนในเขตลาดกระบังและเขตใกล้เคียงนะฮะซึ่งตรงนี้จะเป็นแปลงสาธิตก่อนจากนั้นเราจะขยายผลไปแถวทับยาวไปพื้นที่เกษตรกรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมีการเป็นวิทยากรมาถ่ายทอดให้กับเด็กๆกันอีกนะครับจุดนี้ขอเป็นจุดเริ่มต้นของเขตลาดกระบังเพื่อที่จะสานต่อศาสตร์พระราชาครับโคกหนองนาครับ